สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ growup 1% Everyday ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ที่2 เปอร์เซ็นต์ที่ 2 วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการนอนกัน คนเราเนี่ย ควรจะนอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมง และตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มตรง เดี๋ยวเราจะนอนให้ครบ 8 ชั่วโมงนับจากนี้ เพราะว่านี่คือเปอร์เซ็นต์ที่ 2 ของเรา การนอนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่ ง่ายที่สุด แล้วก็มีผลดีมากที่สุด ดังนั้นถ้าเราอยากทำให้ตัวเองดีขึ้น บางทีอาจจะต้องเริ่มจากการนอนให้พอครับ ไว้เจอกันตอนเช้า
ก็หลังจากที่เรานอนครบ 8 ชั่วโมงนะครับ ตื่นมาก็สดใสอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีอีก challenge หนึ่งก็คือกินน้ำให้ครบ 2 ลิตรต่อวันหรือ 8 แก้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกินไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็เรากินหมดไปแล้วนะครับ ขวดหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะออกไปรีวิวร้านเพื่อนชื่อร้านชาฉัน แล้วเราก็จะกินน้ำให้หมดอีกขวดหนึ่งแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านครับ
ก็อันนี้นะครับเป็นขวดที่ 3 ของวันนะครับ วันนี้เราก็ถ่ายงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับออฟฟิศกัน ดังนั้น จบกันที่ขวดที่ 3 ครับ ซึ่ง project นี้นะครับต่อยอดมาจาก project แรกนะครับที่เราได้เก็บห้องไปแล้วก็เอาของไปบริจาคนะครับ project เปลี่ยนชีวิตทีละ 1%เนี่ยผมได้แรงบันดาลใจจากหนังสือเรื่อง Atomic Habit นะครับที่ผมอ่านมา ถ้าหากเราดีขึ้นได้วันละ 1%เนี่ย 1 ปีเราจะดีขึ้นได้ถึง 365% นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับตอนนี้เราก็นอนครบ 8 ชั่วโมง แล้วก็กินน้ำ 2 ลิตรประมาณ 2-3 วันละก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสดใสขึ้นนะ แล้วก็แบบว่าตื่นมาทำงานได้เลย แล้วก็ผิวก็รู้สึกว่าดีขึ้นนิดนึง ก็นั่นแหละครับ เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นอย่าลืมเจอกันที่เปอร์เซ็นต์ที่ 3 ครับ เปอร์เซ็นต์ที่ 2 วันนี้ขอจบไปก่อนไว้เจอกันเปอร์เซ็นต์หน้าครับผม